ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Tuynuygames กับเกม MapleStory M ครับ โดยคลิปนี้จะมาแนะนำการจัดเซตสกิลของสาย Warrior ของเผ่า EXPLORER นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอาชีพ Dark Knight Hero แล้วก็ Paladin ครับ โดยการจัดเซตสกิลพวกนี้ผมอ้างอิงมาจากการใช้งานจริงของผมนะครับ ถ้าเกิดมีเพื่อนๆท่านใดที่มีความคิดเห็นที่ต่างไปจากผม สามารถคอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูอาชีพแรกกันเลยครับ อาชีพ Dark Knight นะครับ ผมจะตั้ง preset ไว้แบบนี้ครับ เรามาดูเซตสกิลสายฟาร์มหรือสกิลที่ใช้บอทกันก่อนนะครับ โดยผมจะตั้งไว้แบบนี้ครับ เนื่องจากอาชีพนี้ผมยังปั้นไม่ถึง hyper skill นะครับ มันเลยมีช่องสกิลที่ว่างอยู่ ถ้าเพื่อนๆเวลถึงแล้วก็เอาสกิลมาใส่ได้เลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูสกิลตอนบอทกันเลยครับ การปล่อยบอทของอาชีพ Dark Knight ค่อนข้างสบายครับ เนื่องจากมีทั้งสกิลที่คอยผลักมอนแล้วก็ stun มอนครับ บวกกับสกิลโจมตีหลักอย่าง Gungnir Descent ก็มีระยะโจมตีที่ดีทีเดียว ต่อมาจะเป็นเซตสกิลสำหรับตีบอสนะครับ โดยผมจะตั้งค่าไว้แบบนี้ครับ ส่วนตรงช่องที่มันว่างผมขอมาแปะไว้ก่อนแล้วกันครับ อาชีพนี้ตอนตีบอสไม่มีอะไรยุ่งยากครับ กดตีไปเรื่อยๆตามคลิปได้เลยครับ โอเคครับ ต่อมาจะเป็นอาชีพฮีโร่ ซึ่งอาชีพนี้ผมจะตั้ง preset เอาไว้แบบนี้ครับ ส่วนเซตสกิลสำหรับฟาร์มจะเป็นประมาณนี้ครับ มีแค่หน้าเดียวนะครับ เหมือนกับอาชีพ Dark Knight เลยครับ ผมยังปั้นไม่ถึง hyper skill ผมเลยขอแปะสกิลไว้ก่อนแล้วกันครับ โอเคครับ เรามาดูสกิลตอนบอทกันครับ สกิลฟาร์มของอาชีพนี้จะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าก่อน remaster เข้าสาย Warrior 3ตัวเนี้ยผมไม่ชอบเลยครับ สกิลมันก็ไม่สวย แต่พอ remaster เข้ามาบอกตรงๆเลยครับว่าถูกใจมาก ต่อมาจะเป็นเซตสกิลสำหรับตีบอสนะครับ โดยผมจะตั้งค่าไว้แบบนี้ ในการตีบอสเราจะกดสกิล buff Enrage เพื่อเพิ่ม Final Damage แล้วจะตามด้วยสกิล Puncture เพื่อให้ศัตรูติด debuff และความเสียหายต่อเนื่องครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ท่า Raging Bolt โจมตีได้เลยครับ แล้วก็อาชีพสุดท้ายของเรานะครับ อาชีพ Paladin โดยผมจะตั้ง preset skill ไว้แบบนี้ครับ ส่วนเซตสกิลฟาร์มจะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับ มาดูสกิลตอนบอทกันเลยครับ ข้อดีของอาชีพนี้คือมีทั้งสกิลชุบแล้วก็สกิล heal แถมมีสกิลที่ทำให้เป็นอมตะนานๆด้วย อีกทั้งสกิล passive ยังสามารถป้องกันความเสียหายได้อีก ต้องบอกว่าถึกทนจริงๆครับ ทุกอาชีพตอนบอทผมขอแนะนำว่าให้พยายามหาสัตว์เลี้ยงที่สามารถกด buff สกิลให้เราได้นะครับ อย่างน้อยก็ตัวละสกิลก็ยังดีครับ โดยเฉพาะ Paladin ถ้าให้สัตว์เลี้ยงช่วยกด buff hyper skill เวล 150 ได้ จะทำให้เราฟาร์มสบายมากขึ้นครับ โอเคครับ ต่อมาจะเป็นเซตสกิลสำหรับตีบอสนะครับ โดยผมจะตั้งค่าไว้แบบนี้ครับ ถ้าหากเพื่อนๆเล่นอาชีพนี้ ผมแนะนำว่าตอนเราตีบอสกับปาร์ตี้ เราควรสื่อสารกับคนที่เล่นพระนะครับ กรณีชุบของพระติด cooldown เราสามารถช่วยสุ่มชุบคนที่ตายได้เพื่อ save death เขานะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำวิธีจัดเซตสกิลสำหรับสาย Warrior ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ผมรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ